Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel เผ่าพันธุ์นิกรอยด์คืออีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่สำคัญของมนุษย์ นอกเหนือไปจากเผ่าพันธุ์คอเคซอยด์เผ่าพันธุ์มองโกลอยด์และก็เผ่าพันธุ์ออสเตรลอยด์นะครับ ลักษณะที่เด่นชัดของคนเผ่าพันธุ์นิกรอยด์ก็คือการที่มีสีผิวสีดำ เส้นผมหยิกหยองเป็นขมวดติดหนังศีรษะ ริมฝีปากที่หนา จมูกแบนและกว้าง ประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นเผ่าพันธุ์นิกรอยด์ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในทวีป Africa สมัยที่ยังมีการค้าขายทาสก็มีชาวยุโรปจับคนผิวสีในทวีป Africa มาเป็นทาสไปยังดินแดนต่างๆ ปัจจุบันทำให้มีคนผิวสีกระจัดกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ ตามพื้นที่ต่างๆของโลกทั้งในอเมริกาและในยุโรป สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคนผิวสีนั่นก็คือเรื่องของสรีระร่างกาย ที่มีความกำยำแข็งแรง และดูมีความแข็งแกร่งกว่าคนผิวขาวและคนเอเชีย และด้วยความได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายทำให้คนผิวสีมักจะมีความโดดเด่นในเรื่องของกีฬาที่ต้องใช้ร่างกายปะทะกับคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล ซึ่งมีนักกีฬาที่เป็นคนผิวสีอยู่อย่างมากมาย หรือจะเป็นฟุตบอลที่คนผิวสีมักจะมีจุดเด่นในเรื่องของแรงปะทะและความแข็งแกร่ง รวมไปถึงการมีสปีดความเร็ว หรือจะเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้แรงปะทะกันอย่างกรีฑา คนผิวสีก็มักทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประเภททีม อย่างการวิ่ง4คูณ100 เมตร หรือจะเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยว อย่างการวิ่งระยะสั้น 100 เมตร หรือ 200 เมตร ซึ่งการวิ่งระยะสั้นนี่ก็สร้างชื่อให้กับนักกีฬาอย่างยูเซนโบลต์ยอดนักวิ่งจากจาเมกา รวมไปถึงการวิ่งมาราธอนระยะไกล ก็มักจะเป็นคนผิวสีนี่แหละครับ ที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นภาพที่เห็นกันได้จนชินตาในมหกรรมกีฬาใหญ่ๆ อย่างเช่นโอลิมปิก เมื่อพูดถึงคนผิวสีก็ต้องนึกไปถึงทวีป Africa โดยประเทศ Senegal ตั้งอยู่ในทวีป Africa โดยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของทวีป มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นๆ นั่นก็คือทะเลสาบสีชมพู หรือว่า Lake Retba ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก รวมไปถึงยังมีเกาะกอเล่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะสามารถเห็นสถาปัตยกรรมแบบทางยุโรป และได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการค้าทาสไปพร้อมๆกัน ส่วนในเรื่องของกีฬา Senegal ก็มีความโดดเด่นเช่นกันครับ โดยเฉพาะฟุตบอลที่ทีมชาติ Senegal เคยผ่านไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว โดยฟุตบอลโลกครั้งแรกของพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อปี 2002 ซึ่งพวกเขาได้ลงเล่นในนัดเปิดสนาม และสามารถพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ และในยุคปัจจุบัน Senegal มีนักฟุตบอลดาวดังจากสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างซาดิโอมาเน่เป็นตัวความหวังของทีมชาติ แต่นอกจากฟุตบอลแล้วยังมีกีฬาอีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความนิยมจากชาว Senegal ไม่แพ้ฟุตบอลนั่นก็คือกีฬามวยปล้ำซึ่งมวยปล้ำของ Senegal มีความแตกต่างจากมวยปล้ำสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก และมีความแตกต่างจากมวยปล้ำที่ผสมผสานความบันเทิงของสมาคมมวยปล้ำ WWE แบบชัดเจน โดยมวยปล้ำของ Senegal นั้นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีจุดเด่นที่ผสมผสานเอกลักษณ์สไตล์แบบแอฟริกัน ทีนี้มาดูกันที่จุดกำเนิดของมวยปล้ำในประเทศเซเนกัลกันบ้างครับ โดยเริ่มมาจากชาว Serer ซึ่งเป็นชนเผ่าใหญ่ที่อาศัยอยู่ในประเทศเซเนกัล พวกเขามีประเพณีการต่อสู้ในการใช้มวยปล้ำสู้กัน เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่ง เพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย รวมถึงการใช้มวยปล้ำเป็นการต่อสู้ในการทำศึกสงครามในหมู่ของนักรบด้วยกันเอง โดยผู้ชนะก็จะได้รับคำสรรเสริญเยินยอ หรือคำยกย่องต่างๆ นานา รวมถึงยังสามารถยึดเอาหมู่บ้านที่พ่ายแพ้มาครอบครองเป็นของตนเองเอาไว้ได้ สำหรับมวยปล้ำในประเทศเซเนกัลนั้นมีชื่อเรียกกันตามภาษาท้องถิ่นว่าลาม ซึ่งหมายความว่าลูกแกะหรือเนื้อแกะ และในช่วงที่มีการต่อสู้กันนั้น ก็จะมีผู้หญิงชาว Serer คอยท่องบทสวด การท่องบทสวดเหล่านี้ก็เป็นการทำไปเพื่อเรียกดวงวิญญาณ ให้มาเสริมพลังให้แก่พวกบรรดานักสู้ หรือบรรดานักมวยปล้ำที่กำลังทำการแข่งขัน บางครั้งก็จะมีการไล่ลำไปตามจังหวะของกลอง ซึ่งกลองที่นำมาใช้ในการประกอบจังหวะเหล่านี้ ก็จะเป็นกลองพื้นเมืองที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทวีป Africa ซึ่งจังหวะของกลองพวกนี้แหละครับ ที่คอยสร้างสีสัน และสร้างความคึกคัก และสร้างความสนุกสนานระหว่างการแข่งขันมวยปล้ำได้เป็นอย่างดี รวมทั้งเสียงกลองพวกนี้นะครับ ที่คอยดึงดูดบรรดาคนดูให้เข้ามาชมการแข่งขันมวยปล้ำในประเทศเซเนกัล และก่อนที่จะเริ่มมีการแข่งขันมวยปล้ำก็จะมีอีกหนึ่งวิธีที่เรียกความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี วิธีการที่ว่านั่นก็คือการพูดโอ้อวดความเก่งกาจของตนเอง พร้อมกับพูดจาข่มขวัญคู่ต่อสู้ไปในตัว หรือที่เรียกกันตามภาษาท้องถิ่นว่าแบ็คซึ่งในอดีตคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือพวกไกลออสแต่ปัจจุบันนั้นนักมวยปล้ำจะพูดได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยพวกไกลออสในการช่วยพูด ซึ่งในยุคทศวรรษที่ 80 มีนักมวยปล้ำที่พูดจาโอ้อวดความเก่งกาจของตนเอง พร้อมกับพูดจาข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้อย่างโดดเด่น เป็นที่ชื่นชอบของคนดู ชายผู้นั้นมีนามว่ามาเม่กอกี ซึ่งมีทักษะการพูดจาข่มขวัญคู่แข่ง และพูดโอ้อวดสรรพคุณความเก่งกาจของตนเองได้อย่างดีทำให้มีแฟนๆคลั่งไคล้เป็นแฟนคลับของเขาเป็นจำนวนมาก ทีนี้มาดูกันที่รูปแบบการแข่งขันกันบ้าง โดยสนามหลักและสนามใหญ่ที่สุด ที่ใช้ในการจัดแข่งขันมวยปล้ำในประเทศเซเนกัลมีชื่อว่าอารีนาเนชั่นแนลเดลุตซึ่งตั้งอยู่ในกรุงดาก้าซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเซเนกัลและมีความจุของสนามไม่ต่ำกว่า 20,000 ที่นั่ง ส่วนเรื่องกฎกติกาก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรือซับซ้อนเกินความเข้าใจครับ โดยจะมีลานต่อสู้อยู่ตรงกลางสนาม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพื้นทราย นักสู้ทั้งสองคนมาประจันหน้ากัน โดยมีกรรมการอยู่ในสนามหนึ่งคน วิธีการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ก็คือการจับคู่ต่อสู้ทุ่มลงกับพื้น หรือทำให้ส่วนหลังของคู่ต่อสู้แนบไปกับพื้นทรายนั่นก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้ว แต่ถึงแม้ว่าการจะเอาชนะคู่แข่งนั้นอาจฟังดูง่าย แต่ก็ไม่ง่ายครับ เพราะกว่าจะหาทางจับคู่ต่อสู้ได้ก็อาจต้องใช้เวลานาน ซึ่งก็มีหลายคู่ที่มักใช้เวลาในการดูเชิง จดจดจ้องจ้องกันจนกว่าจะเอาชนะได้ ซึ่งก็เล่นเอาทั้งกรรมการ รวมถึงคนดูในสนาม ต่างก็เซ็งไปตามๆกันครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามที่สร้างความบันเทิงให้แก่คนดู ทั้งการเต้นก่อนการแข่งขัน ซึ่งเป็นการเต้นตามความเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังให้แก่นักสู้ รวมถึงการแต่งหน้าและแต่งตัวด้วยสีสันที่ฉูดฉาด ซึ่งเป็นการสร้างเอกลักษณ์ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเสียงกลองประกอบจังหวะที่สร้างความคึกคักให้แก่การแข่งขัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสียงเชียร์จากบรรดาคนดูในสนามนั่นเอง ซึ่งจะว่าไปแล้วในแต่ละกีฬาหากปราศจากคนดูก็เสมือนทานส้มตำแต่ไม่ยอมใส่พริกนั่นเอง มาดูกันที่การฝึกซ้อมกันบ้างครับ พวกบรรดานักมวยปล้ำชาว Senegal ส่วนใหญ่จะมีการฝึกซ้อมกันแบบหนักหน่วง โดยพวกเขามีความเชื่อกันว่าถ้าฝึกซ้อมกันแบบหนักหน่วงแล้วจะทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงและแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมในร่มที่โรงยิม โดยการฝึกสารพัดรูปแบบทั้งการยกเวท รวมไปถึงการดึงข้อ รวมถึงการฝึกซ้อมนอกสถานที่เช่นบริเวณริมชายหาดในช่วงเวลากลางวัน โดยวิธีการฝึกซ้อมก็จะเป็นการวิ่งลากกระสอบทราย หรือจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งซึ่งรวมระยะทางไม่ต่ำกว่า 10 กิโลเมตร และวิธีฝึกซ้อมที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการฝึกซ้อมมวยปล้ำโดยจะมีศูนย์ฝึกกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ เปรียบไปก็เหมือนค่ายมวยของเมืองไทย ซึ่งนักสู้ในค่ายก็จะมีหลากหลายวัยครับ แต่ที่เยอะที่สุดส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เข้ามาฝึกฝนทักษะและเรียนรู้พื้นฐานของกีฬามวยปล้ำเพื่อโอกาสที่จะก้าวไปเป็นนักมวยปล้ำระดับแถวหน้าของประเทศ นอกจากจะฝึกซ้อมให้ร่างกายมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับนักมวยปล้ำชาว Senegal มาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อในเรื่องของโชคลาง โดยนักมวยปล้ำหลายคนมักจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็จะนำพวกทรายมาถูตัวก่อนทำการแข่งขัน หรือในอย่างบางรายก็จะนำพวกน้ำเปล่าหรือน้ำมันโลชั่นมาชโลมตัวจนชุ่ม ซึ่งวิธีการที่นำน้ำมันโลชั่นมาทาตัว เป็นวิธีความเชื่อที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดในหมู่บรรดานักมวยปล้ำชาว Senegal และอีกหนึ่งวิธีก็คือการนำพวกหมอผีมาท่องบทสวดเรียกดวงวิญญาณ มาเสริมพลังให้แก่ตัวนักมวยปล้ำซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องมนต์ดำต่างๆ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับวงการมวยปล้ำในประเทศ Senegal มาอย่างยาวนาน และมีมาถึงในยุคปัจจุบัน ส่วนบรรดานักสู้ที่มีชื่อเสียงในวงการมวยปล้ำของประเทศ Senegal ถ้านับตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ 50 เป็นต้นมา ก็มีนักมวยปล้ำที่เป็นระดับแชมป์มาแล้วหลายราย โดยรายชื่อที่เด่นๆก็จะมีอย่างเช่นบัลล่าเกทู หรือจะเป็นนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่วัยเก๋าที่มีผลงานอย่างโดดเด่นในช่วงยุค 90 ที่มีนามว่าเยกินี่ หรือว่าจะเป็นจอมโหดเจ้าของฉายานามว่าไทสันหรือชื่อจริงของเขาก็คือโมฮัมเหม็ดเอนดาว รวมไปถึงนักมวยปล้ำสายเลือดใหม่ที่มีนามว่าบอมบาเดีย ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำที่มีผลงานโดดเด่นอยู่ในยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวของลาม มวยปล้ำประจำชาติของประเทศเซเนกัล ซึ่งถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในเซเนกัล โดยได้รับความนิยมมากกว่ากีฬาฟุตบอลด้วยซ้ำไป โดยจุดเริ่มต้นจากการต่อสู้ระหว่างชนเผ่าของชาว Serer มาสู่การแข่งขันชิงแชมป์ในยุคปัจจุบันทำให้มวยปล้ำของชาวเซเนกัลมีความโดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เฉพาะแต่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของบรรดานักสู้เท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของความเชื่อในด้านโชคลาง ความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมีพวกหมอผีคอยมาสวดเรียกดวงวิญญาณเพื่อมาเสริมพลังให้แก่ตัวนักมวยปล้ำ รวมไปถึงสีสันบริเวณข้างสนาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่สร้างเสน่ห์และเอกลักษณ์ให้แก่วงการมวยปล้ำของเซเนกัลได้เป็นอย่างดีทำให้กลายเป็นที่จดจำและถูกกล่าวถึงไปไม่น้อยเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับเรื่องราวของลาม มวยปล้ำประจำชาติแห่งประเทศเซเนกัลก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ